การสร้างบุญ ค้ำจุนปู่ย่าตายาย เมื่อก่อนนั้นท่านมีชีวิตอยู่ ยังไม่คลายจากนี้ยังไม่คลายหนีหน้า เห็นลูกเห็นหลานก็สดชื่นในอุรา แต่พอถึงวันจากลา อย่าให้ท่านนั้นละเหี่ยใจ คือหลวงพ่อจะเล่า ชีวิตของเหล่าวิญญาณอยู่กลุ่มหนึ่ง เขาเรียกว่า แต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรอกนะ ไอ้ที่ว่าโบราณคำโบราณที่เขาพูดเอาไว้เนี่ย หลวงพ่อก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องจริง แต่ว่าพอไปเห็นจริงๆแล้วเออมันใช่อ่ะ ที่เราสร้างบุญสร้างกุศลนี้สร้างไปเพื่ออะไรเนี่ย แล้วก็ใส่บาตรพระสงฆ์องค์เจ้าทุกเช้าก็ดี วันแปดค่ำสิบห้าค่ำก็ดีเนี่ยมีเหตุผลอะไร บางคนก็ไม่มีแรงไม่มีไม่มีเวลาใส่บาตรแต่บางคนก็ ยังถือขนบธรรมเนียม โบราณโบราณอยู่ คือมีอยู่วันหนึ่ง ช่วงนั้นนี่ มันเป็นช่วงวันสิบห้าค่ำ แล้วมันก็เป็นวันที่ โลกวิญญาณเขาเปิด ซึ่งจริงๆแล้ว วิญญาณที่เขาเปิดนั้นเนี่ย มันไม่ใช่วิญญาณของคนมีบุญเท่าไรนักหรอก มันเป็นวิญญาณของคนที่จากโลกนี้ไปแล้ว แต่ว่าเขาไม่ค่อยจะมีบุญสักเท่าไหร่ เวลาเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขา เขาออกจากโลกวิญญาณเข้ามาเนี่ยมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆตายยังไงก็มาอย่างนั้น ผิวพรรณเธอก็มอซอ ไม่ได้สะอาดสะอ้านเท่าที่ควร และก็วิญญาณเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าหลวงพ่อเองเนี่ยไม่เคยรู้จัก ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็เรียกเขาลุงเขาป้าตายาย แล้วก็มีแต่คนนั้นเนี่ย คือมีแต่คนคนรู้จักทั้งหมดนั่นแหละ แต่ในวันในวันสิบห้าค่ำในวันนั้นเนี่ย อยู่ๆ ในโลกวิญญาณเนี่ยเขาก็เปิดหวอใหญ่เสียงดังเลย มันเหมือนกับไอ้ไอ้เขาเรียกว่ามันเหมือนกับหวอโรงเรียนหรือว่าหวอไอ้ไอ้หวอไอ้นี่นะไอ้คุกห้วยขวางอ่ะ เออมันเหมือนกับหวอไอ้ตัวนั่นน่ะ เขาจะเปิดโว ขึ้นมาเลย พอเปิดวูดขึ้นมาอย่างนี้นี่ปรากฏขึ้นมาว่า มันมีเสียง เขาเรียกว่ามันมีเสียงจระโคงอ่ะ พอกระจายข่าวเนี่ย เขาประกาศดังขึ้นมา วันนี้เป็นวันพระใหญ่ เขาบอกไว้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันพระใหญ่ เราจะปล่อยให้ วิญญาณ ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เนี่ย เดินทางไปสู่โลกมนุษย์ แล้วก็ให้ไป พูดจาชักชวนบอกกล่าว ให้ลูกหลานในแดนมนุษย์เนี่ย ทำบุญทำกุศล คือเตรียมข้าวปลาอาหารเนี่ยใส่บาตรพระสงฆ์องค์เจ้า เพราะวันแปดวันสิบห้าค่ำเนี่ยพระไม่ได้มาบิณฑบาต แล้วก็วันธรรมดาธรรมดานี้เนี่ยไม่รู้วิญญาณเขาจะเขาจะมาไหมแต่ว่า หลวงพ่อไปเห็นวิญญาณเหล่านั้นเนี่ย แล้วอยู่ๆพอแต่ประตูเล็กใหญ่ๆเนี่ยมันเปิดออก หลวงพ่อเองก็เห็นวิญญาณเนี่ย มันเดินออกจากโลกของวิญญาณเนี่ยเขาเรียกว่าปู่ย่าตายายอ่ะ ที่เราเคยจำเคยที่เราเคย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 รู้จักเขามาตอนเขามีชีวิตอยู่อ่ะ แต่ทีนี้โลกวิญญาณก็เขาเรียกว่าถนนโลกวิญญาณเนี่ยก็ถนนมนุษย์เนี่ยมันเชื่อมกัน พอมันเชื่อมกันขึ้นมา ทีนี้มันก็มีเขาเรียกว่ามันมีภาพสลัวสลัวมันมีไอ้ไอ้หมอกควันเนี่ยมันไม่มีดวงอาทิตย์อะไรนักหรอก มันไม่ไม่มันมันไม่ค่อยสว่างนะ มันก็เชื่อมมา หลวงพ่อก็เห็นวิญญาณเนี่ยเป็นร้อยๆคนเลยหลายๆร้อยคนเลย เขาก็เดินเดินกันมาเป็นกลุ่มเดินกันมาเป็นกลุ่ม พอเดินกันมาเป็นกลุ่มแล้วเนี่ย พอไปพอไปถึงหมู่บ้าน ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปบ้านใครบ้านมัน
ตัวอะไรอ่ะ
พอแยกย้ายกันไปบ้านใครบ้านมัน แต่ว่าเขาจะมีคนน่ะควบคุมมาด้วย แต่ว่าคนที่เขาควบคุมเนี่ยวิญญาณเหล่านั้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าผู้คุมเนี่ย เขาก็จะไม่ไปหรอกเขาก็จะอยู่แต่แถวไอ้เขาเรียกว่ากลางหมู่บ้านคือสี่แยกกลางหมู่บ้าน คอย ประมาณตีสามตีสี่เนี่ยวิญญาณเหล่านั้นก็จะกลับแล้วเขาก็จะพาเข้าไปในโลกของวิญญาณ โลกที่ถูกกักขัง วิญญาณแบบไม่ได้พุทธได้เกิดคืน แต่ทีนี้พอแต่วิญญาณ พอมาถึง หมู่บ้านแล้วเนี่ย เขาก็พูดกันทีนี้ผู้คุมก็เลยบอกว่า ท่านเอ๋ย เมื่อเสร็จธุระแล้ว ก็ให้มาอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วเราก็จะได้ไป สู่ที่ที่ที่เราเนี่ยมา ครับนายท่าน เดี๋ยวถ้าถึงตีสี่เมื่อไหร่พวกผมเนี่ยจะมาทันทีถึงจุดนี้ ทีนี้วิญญาณนั้นเนี่ยบ้านใครก็บ้านมันแหละมันก็ไปไปเลยไปเลยบ้านใครบ้านมันหลวงพ่อก็เห็นมีตาคนหนึ่งยายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้าบ้านของตัวเองชุบเลย พอแต่เข้าไปขึ้นมามันเป็นเขาเรียกมันเข้าไปในโลกวิญญาณแล้วก็เข้าไปตอนกลางคืน หลวงพ่อเองก็ได้มองดูก็เห็น เห็นลูกหลานของเขากำลังนอนอยู่ในมุ้ง นอนแบบ สบายอกสบายใจ นอนแบบมีความสุขอ่ะ ทีนี้วิญญาณนี่นะ เขาก็ไปชะเง้ออยู่ก็มุ่งอ่ะ แล้วเขาก็พูดขึ้นว่านางเอ้ย เช้านี้เนี่ยอย่าลืมนะ หุงข้าว ทำกับข้าว เอาไปใส่บาตรด้วย แม่เนี่ย จะคอยรับบุญกุศล อยู่ที่วัด ทีนี้วิญญาณทุกคนเนี่ยก็ไปพูดอย่างนี้แหละ และวิญญาณแต่ละคนเนี่ยหิวอะไรก็บอกอย่างนั้น แต่ว่าไม่ได้บอกหิวเหล้าหิวอะไรนะเพราะว่าจะบอกว่าบางคนก็หิวไก่ เขาเรียกว่าไก่ต้ม บางคนก็หิวปลาต้มบางคนก็หิวไข่ไข่ทอด บางคนก็หิวปลาทูทอด บางคนก็หิวผัก จิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ย ไอ้วิญญาณที่มามาขอบุญกุศลเนี่ย คือมาขอความเมตตาจากลูกหลานเนี่ย เขาก็ พูดไปตามที่เขานั้นเนี่ย เคยกินยังไงเขาก็จะกินอย่างนั้นเนี่ย พอแต่พูดคุยกันแล้วเขาก็เดินยายวิญญาณเหล่านี้ก็เดินไปตรงนั่นที่ตรงนี้ที่ โอ้ที่ตรงนี้เป็นที่เคยฉันเคยนอน ที่ตรงนี้ห้องครัวตรงนี้ฉันเคยทำกับข้าว โอ้สถานที่ตรงนี้มันเป็นที่ที่ฉันเนี่ยเคยเอาเกวียนเคยเอาวัวควายเนี่ยมาล่ามเอาไว้ในคอกตรงนี้ โอ้ที่ตรงนี้ฉันเคยก่อไฟ มกมันเทศ มกเผือก มกมันเห็บ โอ้ตรงนี้นี่นามันมีตรงนี้นี่นา โอ้ ได้มาสถานที่เคยอยู่เนี่ย ทำไมมันมีความสุขอย่างนี้ วิญญาณเหล่านั้นพอจะมาเห็น บ้านของตนเองในอดีตสมัยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะ เขาก็เกิดความสุข เกิดความอบอุ่น จนถึงกับขนาดว่า นี่คือสุขของมนุษย์ ที่ไม่มีอะไรจะสุขมากยิ่งกว่านี้แหละคือสุข ที่ได้มาเห็นบ้านเก่า ที่จากไปนานๆ และบางวิญญาณบางคนก็ไปเปิดหม้อข้าว บางคนก็ไปจับไม้กวาดไปกวาด ตามอุปนิสัยที่ตนเองนั้นเนี่ยเคยกระทำมา แต่พอตมาถึงตีสี่ ผู้คุมวิญญาณเนี่ย เขาก็เลยเปิดบูด บอกสัญลักษณ์ว่ามันตีสี่แล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะแจ้ง เขาจะให้วิญญาณทุกตัวตนที่เดินออก ไปสั่งเสียไปบอกบุญเนี่ยลูกหลานเนี่ย ให้กลับมารวมกันอยู่ที่สี่แยก พอแต่วิญญาณทุกตัวตนเนี่ย มา เขากันเขาก็พูดว่าผู้คุมก็พูดว่าครบไหม บอกว่ายังขาดอยู่คนหนึ่งครับ เอ้าขาดใคร ขาดนายนี่ครับ อ้าว แล้วไม่บอกเขานี่ว่า นี่มันตีสี่แล้วมันใกล้จะแจ้งแล้วเนี่ย ก็บอกอยู่ครับแต่ว่าบ้านเขามันอยู่ไกลอ่ะอ้าวมันไปอยู่ที่ไหนเรา นู่นบ้านเขาอยู่ฟากทุ่งนาไปตรงนู้นนู่นน่ะ ทีนี้เขาก็จะต้องไปมาเขาจะต้อง เขาก็เลย เขาก็เลยต้องเดินไกลหน่อยครับท่านเขาจะมาทันอยู่ ดังนั้นคอยเขาสักหน่อยหนึ่งก็ได้เอาเอาเอาคอยเขาสักหน่อยหนึ่ง พอจากนั้นไอ้วิญญาณตัวนั้นเนี่ยมันก็วิ่งกระหืดกระหอบมา เพราะมันได้เวลาที่จะได้กลับไปสู่โลกของวิญญาณแล้วเนี่ย โอ้ย ข้าเหนื่อยเสียแล้วเกิดกับจะไม่ทันนะเนี่ยนี่ เนี่ย ก็นั่งคอยลูกหลานมัน ลูกหลานมันฟัดไม่อยู่อีก ไอ้ที่อยู่ๆก็มีแต่ไอ้หลานน้อยๆเราก็เลยถามไอ้หลานน้อยๆว่าแม่มึงน่ะเมื่อไรมันจะมา แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวคอยก่อนเดี๋ยวคอยก่อน ไอ้ตอนเราตายเนี่ยก็ตายตอนไอ้มูนี่มันยังอยู่ในท้องอยู่ มันก็เลยจำเราไม่ได้ มันก็เลยถามว่าตาเป็นใคร ไอ้เราก็บอกว่า ก็ตาของมึงยังไง บอกว่าฉันไม่รู้จัก โอ้ย ขอโทษหน่อยครับนายท่าน บ้านผมอยู่ไกล ผมไปนั่งคอยลูกหลาน เพื่อจะได้มาบอกว่า เช้านี้เนี่ย มันเป็นวันสิบห้าค่ำ ให้เขาได้เตรียมสำรับ จะได้ไปใส่บาตรตอนเช้า เออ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 มาแล้วก็ดีแล้วแหละเอา ไม่ขาดไม่หล่นเอาเอาครบกันแล้วใช่ไหมครบแล้วครับ อย่างนั้น หัวหน้าผู้คุมวิญญาณเนี่ยก็เลยออกก็เลยก็เลยเดินนำหน้า ไอ้วิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็เลยเดินตามหลังกันเป็นฝูงไปเลยเดินตามหลังไปเดินตามหลังไป แล้วทีนี้เขาเรียกว่าประตูมาเขาเรียกว่าถนนมนุษย์กับถนนโลกวิญญาณน่ะมันจะเชื่อมกันในวัน ในวันเขาเรียกว่าในวันวันพระใหญ่ ในวันพระใหญ่เนี่ยเขาจะเชื่อมกัน แต่ถ้าไม่ใช่วันพระใหญ่จริงๆเนี่ยถนนจะไม่เชื่อมหรอก มันจะไม่มี มิติการเชื่อมวิญญาณนี่มันจะไม่มีมันจะหายไปเลย พอแต่เข้าสู่ประตูเส้นทางถนนวิญญาณแค่นั้นแหละ นะ พวกเขาก็เดินเข้าไปในโลกวิญญาณ พอโลกวิญญาณเสร็จปั๊บเขาก็ปิดประตูชึบขึ้นมาทันที ทีนี้พอถึงตอนเช้า ลูกหลานบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าญาณปัญญาไม่มี ฟังแม่ฟังตา ตอนกลางคืนนั้นเนี่ยกับลำดับเหตุการณ์ไม่ได้ เออพ่อมึง เมื่อคืนนี่มึงฝันไหม ก็ฝันฝันอยู่ แต่คับคล้ายคับคลามันนึกไม่ออก เออเมื่อคืนนี้เนี่ย พ่อก็ฝันคือกัน แต่ว่ามันเหมือนกับคล้ายๆคลับคลาว่า ไม่รู้ว่าใครมาหา แต่ก็จำไม่ได้คือกัน ด้วยความสงสัยของลูก ทั้งสอง ในวันนั้นเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะทำกับข้าวนี้เนี่ย ไปถวายพระในวันสิบห้าค่ำได้ ด้วยอะไรเป็นเหตุ พอแต่ลุกขึ้นตอนเช้าขึ้นมาวิญญาณมันมานั่งคอยเลยคอยแต่เช้าเลย ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส คือคนตายมาเนี่ยคนตายตายที่ไหนก็แล้วแต่ จะตายต่างวาระกันก็แล้วแต่ ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยนะ รู้จักกัน แต่ว่ามันตาย ไม่ไม่ใช่ในวันเดียวกัน พอแต่วิญญาณนี้เนี่ย พอแต่วิญญาณ ได้มาเจอกันวันที่ จะคอยได้รับส่วนบุญส่วนกุศล คือได้รับบุญจากลูกหลานที่มาทำบุญใหญ่วันแปะวันสิบห้าค่ำเนี่ย ลูกยังไม่มาทำเลยพากันคุยโม้ก่อนแล้วแหละ วันนี้ใครดูนะ ลูกฉันเนี่ยจะต้องมา พร้อมกับลูกสะใภ้ด้วยพร้อมกับหลานฉันด้วย วันนี้เธอค่อยดูนะ ฉันเนี่ยจะได้กินของอร่อยอร่อยสักที ไอ้วิญญาณพอแต่มาเจอหน้ากันก็คุยกันแต่เรื่องเก่าๆคุยกันแต่เรื่องอดีต และก็คุยกันแต่เรื่องว่าเออ ฉันไม่เห็นเธอมานานนะ เธอบ้านอยู่ตรงนั้นใช่ไหมอ่าเธอชื่อนี่นี่นา วิญญาณที่มาเจอกัน ต่างก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอดีตที่ตนเองนั้นเนี่ยสมัยสมัยตอนที่เคยมีชีวิตอยู่ ก็คุยกันแบบสนุกสนานถูกคอกันแหละ แต่เชื่อไหมว่า มันก็มีญาติโยมเดินมายอมแยมยอมแยมไม่หนาตา วิญญาณนี่โอ้โห มาต้องสองสามร้อยคน แต่คนเข้าวัดจริงๆมาจากสามสิบคน
แล้วทำไง
เออ ทีนี้วิญญาณเนี่ย ก็เอิดไปเอิดมาเอ หรือว่ามันยังไม่มาหรือว่ามันยังมาไม่ถึง เอ๊หรือว่าลูกมันเฉียวมันอุ้มลูกหลานมาสองคนสามคนเนี่ย มันมันมาไม่ถึงนี่ วิญญาณพ่อวิญญาณแม่วิญญาณปู่ย่าตายายนี่นะต่างก็เอิด ชะเง้อ แลทางว่าลูกหลานนั้นเนี่ยจะเข้าเขตวัดได้หรือยัง จนสุดๆจริงๆ จากวิญญาณที่นั่งคอยส่วนบุญกุศลที่ลูกหลานจะส่งไปให้เนี่ย สองสามร้อยคน แต่คนเข้าวัดจริงๆน่ะแค่สามสิบกว่าคน ทีนี้ไปไปมามา วิญญาณเนี่ยพอจะรู้ว่าตนเองผิดหวังเนี่ยก็เลยกรูเข้าไปถาม คนที่เอาอาหารเนี่ย มาวัดนะว่า ลูกของฉันฝากเธอมาไหม ลูกหลานของฉันเนี่ยฝากอาหารมากับเธอไหม เขาก็บอกว่าวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามนุษย์เนี่ยก็ไม่สามารถสัมผัสเหล่าวิญญาณนี้ได้ เขาก็เลยมองเอาหูไปนาตาไปไร่ เธอ เธอ เธอฟังฉันพูดก่อนที่ ฉันถามก่อน หลานของฉันชื่อนั้นชื่อเนี้ยลูกของฉันชื่อนั่นชื่อเนี้ย ได้ฝากอาหารมาไว้ไหม ได้ฝากอาหารมาด้วยไหม ทีนี้มนุษย์กับวิญญาณนี่นะมันไม่มี เขาเรียกว่ามันไม่มีมันไม่มีญาณสื่อสารกันเนี่ย ไอ้มนุษย์เนี่ยก็เดินเอาหูไปนาตาไปไร่ แล้วอยู่ๆก็เข้าเลย เขาเรียกว่าเข้าศาลาธรรมเลย ก็เลยเข้าศาลาธรรม พอเข้าศาลาธรรมแล้วเขาก็ไปนั่งถวายอาหารจัด จัดอาหารที่มาที่อยู่ในหม้อ จัดวางให้พระให้พระ พอได้เวลา พระนี่ก็ตีระฆัง แล้วก็ให้พระให้เณรเนี่ยระโรมกันมาเพื่อฉันอาหาร ซึ่งวิญญาณเหล่านี้เนี่ยที่คอยส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้นะไม่สามารถขึ้นศาลาธรรมได้ นู้นไปนั่งอยู่ข้างรั้วก็มี อยู่ใกล้ๆโบสถ์ก็มีใกล้หอระฆังก็มี ใกล้ต้นโพก็มี เขาก็ไปนั่งมองบางคนก็เอิดมอง ว่า จะมีรายชื่อของตนเองได้หรือไม่ พอแต่พระเข้ามานั่งรับถวายประเคนอาหารพระและก็กล่าวยะถา สัมโมคณียะยะยะคาถา ทีนี้เชื่อไหมว่า <coughs> คำว่ายะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ มันทำให้แผ่นดินนั้นสะเทือน และก็มันทำให้โลกวิญญาณทั้งหลายเนี่ยรับรู้ได้ว่า นี่มันเป็นการเปล่งวาจา ธรรมของพระพุทธองค์ ว่าบุญจะสำเร็จได้ บุญจะสำเร็จได้ ในลักษณะเช่นนี้ หนึ่ง เกิดเพราะคนข้างหลังเกิดความห่วงใย เกิดเพราะว่า ลูกหลาน นำบุญไอ้เขาเรียกว่านำข้าวโภชนะข้าวปลาอาหารเนี่ย นำมาถวายพระ ทีนี้แผ่นดินมันก็สะเทือนไปทั่วแหละ พอมันสะเทือนปุ๊บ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 ไป อากาศก็ดี ก็ปรากฏว่า ไม่ว่าญาติโยม ไม่ว่าวิญญาณทั้งหลายที่รอคอยส่วนบุญส่วนกุศลนั้นเนี่ย จะนั่งนอนอยู่ณสถานที่ใดก็แล้วแต่ ถ้าทานบารมีถ้าอาหารในวันนั้นเนี่ยมันมีจริงๆเนี่ย มันจะปรากฏพรึบเข้าไปเลย มันจะเป็นสำรับกับข้าวเลย ไปวางเอาไว้อยู่เบื้องหน้า อยู่เบื้องหน้าของคนคนนั้นของปู่ย่าตายายคนนั้น บางคนก็ดีอกดีใจเพราะว่าลูกหลานตนเองนั้นเนี่ย นำข้าวปลาอาหารมาถวายแก่ภิกษุสงฆ์ เพื่อต้องการอยากจะให้ท่านนั้นเนี่ยขบฉัน ทีนี้อาหารที่พระยัตถาวริวหาไปนั้นเนี่ย มันสำเร็จโดยฉับพลัน ทำให้ เขาเรียกพาข้าว ที่มีกับที่มีอาหารหลายอย่างเนี่ย ไปปรากฏขึ้นเป็นอาหาร ตั้งอยู่ตรงหน้า ทีนี้อาหารเหล่านี้เนี่ยเขาสำเร็จแล้ว ด้วยคำว่าพระเนี่ยแผ่เมตตาให้ ญาติโยมหรือว่าปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วเป็นวิญญาณเนี่ย เขาก็ได้อยู่ได้กิน เขาไม่ต้องมานั่งยกมือไหว้หรอก เพราะแต่อาหารอยู่เบื้องหน้ามันหิวมานานๆอ่ะมันก็กินเลยแหละกินเลยกินเลย มีน้ำด้วย อาหารก็อร่อยกับข้าวก็อร่อย ทีนี้เชื่อไหมว่า บางครอบครัวนี่ตายไปสองคนสามคน แล้วก็ลูกหลานเนี่ยของเขาเนี่ยนำกับข้าวไปเป็นหม้อใหญ่ๆไปเป็นถาดใหญ่ๆสองสามคนนี้ยังไม่ถึงวาระการไปเกิดณที่ที่สูง เขาก็จะมาเป็นโลกเป็นเป็นวิญญาณเดียวกันหมดแล้วก็มานั่งกินเลยจับเจ้านั่งกินกันแบบพี่แบบน้องเลยแบบปู่ย่าตายายเลย เขาก็นั่งกินกันแบบสนุกสนานแหละ
กลับไปทานโทษค่ะ ถ้าลูกหลานไม่เอาไปก็แสดงว่าไม่ได้ใช่ไหมคะป้า
ทีนี้ <coughs> ภาพแห่งรอยยิ้ม ภาพแห่งการรอคอย ของวิญญาณ ที่ถูกอนุเคราะห์ จากลูกหลาน ที่อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยส่งไปให้เนี่ย โอ้โหยิ้มแก่ปีเลย แล้ววิญญาณเหล่านั้นที่สมหวังในรสอาหารเนี่ย เขาก็พูดชอเลาะกันในสถานที่แห่งนั้นว่า เนี่ย เธอเชื่อไหม ฉันดูคนไม่มีพิษ ฉันบอกว่าไอ้หลานคนนี้เนี่ย ที่มันมาเกิดใหม่นี่น่ะ มันเป็นคนมีบุญมีกุศล มันทำให้พ่อแม่ของมัน เข้าวัดเข้าวาอยู่ตลอด ฉันมองแล้วไม่ผิด แล้วฉันก็มองไม่ผิดด้วยว่า อีนางนั้นเนี่ย ที่มันมาเป็นลูกกับไพ่เราเนี่ย มันเป็นคนมีบุญนะ มันไม่ตะนีขี้เหนียว มันเป็นคนที่เอาบุญเอากุศล เราก็เลยพลอยไม่อดไม่อยากไปด้วย โอ้ ไอ้นายเอ้ย เมืองเนี่ยได้เมียดีนะ พ่อแม่ตายายเนี่ย ล่วงลับจากโลกมนุษย์มานาน ก็ยังได้อานิสงส์ จากมึงจากมึงที่เอานำอาหารไปถวายพระอยู่ วิญญาณพอแต่ได้รับการเมตตาจากลูกหลานในโลกมนุษย์ โอ้โหแต่ละคนเนี่ย พรรณนาแต่ว่า มองคนไม่ผิด ไอ้คนนี้ก็มองไม่ผิดคนนี้ก็มองไม่ผิดคนนี้ก็มองไม่ผิด นี่แหละคือลักษณะของคำว่า วิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว รอส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานในแดนมนุษย์ ส่งไปให้ปู่ย่าตายาย ในแดนโลกวิญญาณ